สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทางอ่า Facebook แล้วก็ทาง YouTube Channel นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เมย์จะมารีวิวเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เมย์อ่าใช้เป็นประจำ คือใช้มานานมากแล้วอะตั้งแต่สมัยมัธยมได้นะคะ แต่สำหรับเจ้าตัวผลิตภัณฑ์นี้เมย์เพิ่งจะได้ลองใช้ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลย ครีมมะขามขัดผิวนะคะ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Tama Kiss อือฮึ ซึ่งหลายๆคนน่ะจะรู้จักพวกครีมมะขามมาจากครีมมะขามพะเยาอะไรอย่างงี้ใช่ปะถ้าดังๆหน่อยอ่ะก็คือเมย์อ่ะมีโอกาสนะคะได้ไปเรียนมหาลัยที่มอพะเยาอืมที่เป็นมอนเรศวรเก่าอะนะคะที่เขาเปลี่ยนเป็นมอพะเยาแล้วอ่าตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่อ่ะเมย์เห็นเจ้าตัวครีมมะขามเนี่ยขายแบบเยอะมากเลยที่พะเยาแล้วก็เห็นตามพันทิปจีบันต่างๆเขารีวิวกันเยอะมากว่าครีมมะขามที่เนี่ยแบบดีก็อ่าเอาจริงๆคือเมย์ได้ลองใช้แทบจะทุกยี่ห้อแล้วนะคะที่ขายอยู่ที่นู่นก็คือจะมีทั้งดีและไม่ดีไม่ดีในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าใช้แล้วไม่เห็นผลหรือว่าใช้แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยใช้แล้วผิวพรรณก็ดูสดใสขึ้นปกตินะคะคือมะขามอ่ะมันจะมีวิตามินซีที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวช่วยในเรื่องของผิวพรรณอยู่แล้วในส่วนของตัวที่เมย์คิดว่าไม่ดีอ่ะคือมันจะมีลักษณะที่เป็นเนื้อครีมที่แข็งๆแห้งๆไม่ไม่ฉ่ำเหมือนตัวเนี้ยที่เมย์ใช้อ่ะนะคะตัวนี้มันจะฉ่ำแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรกระจายตัวได้ดีเวลาขัดผิวนะคะ อือฮึสำหรับส่วนส่วนผสมของเจ้า Tama Kiss ตัวนี้นะคะก็จะมีมะขาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นมสด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำผึ้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะไพร สามเปอร์เซ็นต์ ขมิ้นชัน สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีธนาคากับว่านนางคำอีกอย่างละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือรวมทุกอย่างแล้วครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือพูดเลยว่าตัวเนี้ยไม่เขาไม่มีการใส่สิ่งเจือปนอย่างอื่นไปเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมย์จะบอกว่าเมย์เคยเห็นการผลิตของเขาแล้วด้วยนะของสำหรับตัวนี้นะอือฮึเขาไม่มีการใส่สารกันบูดหรือว่าใส่แป้งผสมเพิ่มเพื่อให้เนื้อมะขามมันหนืดอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นส่วนผสมจากที่บอกมาตามเมื่อกี้เป๊ะๆเลยโอเคตอนนี้นะคะเพื่อนๆคงจะอยากอ่าอยากเห็นอยากรู้นะคะว่าเนื้อครีมข้างในเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเมย์จะเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะตอนนี้ ไม่อยากมือเลอะนะก็ให้ดูก่อนเนื้อครีมของเขาจะเป็นครีมแบบเนี้ยแน่นๆเลย มีเรื่องจะเมาส์นะคะก็เห็นมะขามเรานึกถึงเมื่อสมัยตัวเองอ่าประมาณมัธยมปลายนะคะที่เริ่มจะแบบดูแลตัวเองรักสวยรักงามอ่ะคือเห็นเขาใช้มะขามขัดผิวแล้วมันผิวมันใสขึ้นมันสวยขึ้นใช่ไหมเราก็อยากจะผิวขาวขึ้นใสขึ้นบ้างก็เลยไปซื้อมะขามอะค่ะที่เป็นฝักๆเป็นมะขามเปียกที่เขาไว้ทำแกงทำอะไรตามตลาดอะไรเงี้ยเมย์คิดว่าหลายๆคนต้องเคยใช้แล้วแน่ๆใช่ไหม อ่า ที่มันจะมีกากมะขามที่มันจะมีกากอยู่มีเม็ดอยู่เลยอะที่มันจะเป็นมัดๆอยู่นะคะ ซื้อมาขัดก็คืออันนั้นอะตั้งตั้งแต่อันนั้นอะน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้มะขามขัดตัว ใช่แล้วเมย์รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันคือทางของเราคือใช้แล้วอย่างบางคนอะผิวบอบบางแพ้ง่ายคือมันจะแสบจะคันใช่ไหมแต่ของเมย์ไม่มีอาการแพ้ไม่มีอาการแสบอะไรอย่างงี้ไงอือฮึจากการใช้มะขามเป็นฝักๆอย่างนั้นอะช่วงมัธยมอาจจะใช้แบบนั้นเพราะเราไม่รู้ว่ามันมีครีมมะขามแบบนี้ไงพออยู่มหาลัยเรามีโอกาสได้ไปอยู่จังหวัดพะเยาอะนะคะซึ่งไกลมากๆเลย <laughs> แล้วก็ได้เห็นนวัตกรรมของเขาว่าเฮ้ยเขามีมะขามเป็นรูปแบบครีมอย่างนี้ขายมันแปลกดีไม่เคยเห็นนะลองซื้อมาใช้แล้วก็แบบเออใช้ง่ายนี่แล้วก็ผลผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือมันเทียบเท่าหรือว่าอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเขามีการผสมสมุนไพรตัวอื่นที่ใช้บำรุงผิวลงไปนะคะ อือฮึก็เดี๋ยวตามไปดูเมย์ในห้องน้ำดีกว่าก่อนหน้านี้เมย์อัดคลิปเอาไว้นะคะก่อนจะอาบน้ำ <laughs> ก็อัดคลิปเอาไว้พาไปดูครีมมะขามแล้วก็วิธีการขัดผิวกันนะคะว่าเนื้อครีมเป็นยังไงแล้วก็เมย์ใช้แบบไหนนะคะไปดูกันเลย
ตามมาดูกันในห้องน้ำเลยค่ะ ก็ของเมย์นะคะจะมี standby อยู่หลายกระปุกมากเลยนะคะ เพราะเมย์เนี่ยชอบตุนเอาไว้ <laughs> สำหรับกระปุกนี้นะคะ เป็นกระปุกที่เปิดใช้มาประมาณสองอาทิตย์และเมย์ใช้อาทิตย์ละประมาณสามวันนะคะ ก็ยุบไปนิดหน่อย มาเปิดดูเนื้อครีมกันเลยค่ะ ก็เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นข้นๆดำๆแบบนี้นะคะ ไม่เหนียวมาก แล้วก็ไม่เหลวเกินไป อือฮึ หยิบให้ดูแล้วกัน ก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อเขาเนียนละเอียดนะคะ ไม่มีกาก ไม่มีเศษอะไรที่จะคอยบาดผิวเลย ก็คือไม่อันตรายต่อผิว ก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปพอกหน้าด้วยครีมมะขามกัน ก่อนอื่นก็ต้องทำหน้าให้เปียกน้ำก่อนนะคะ อาจจะเปียกไม่มากนะคะ แล้วก็นำตัวครีมมะขามตัวนี้นะคะ มาทาให้ทั่วบริเวณหน้า ต้องระวังนะคะ อย่าให้เข้าดวงตา เพราะว่าอาจจะเกิดการแสบได้ ก็หน้าเมย์อาจจะเปียกน้ำน้อยไปหน่อยนะคะ อ่าอย่าลืมพอกคอด้วยนะคะ แต่ครั้งนี้เมย์ขอพอกแค่นิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวจะเปื้อนเสื้อเอา ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเติมน้ำที่หน้านิดนึง ก็ถ้ามันฝืดเกินไปหรือว่าแห้งเกินไปเราสามารถ อ่า เอามือที่เปียกน้ำนะคะ มาช่วยถูได้นะคะ ทำให้มันเนี่ย อ่า ละลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการทำให้การสครับเนี่ยง่ายขึ้น นวดนวดถูๆแบบนี้เลยค่ะ ปกติเนี่ยเมย์จะทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที หน้าตาตลกตลกนิดนึงนะคะตอนนี้ <laughs> คิ้วนี่หนาเป็นชินจังเลย ก็ทิ้งเอาไว้ ห้า นาทีนะคะ ล้างน้ำออกมาก็จะได้ผิวที่สดใสแบบนี้เลย ต่อไปก็จะพาไปดูการวิธีการสาธิตการพอกลำตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ครั้งนี้มันก็จะพอกขาให้ดูข้างนึง ก็เหมือนกันเลยค่ะ คือพรมน้ำนะคะ ให้ตัวเปียกโดยปกติเนี่ยเมย์จะทำตอนอาบน้ำไง ก็คือตัวจะเปียกแล้วมันจะง่ายต่อการ อ่า สครับหรือว่ามาร์กทิ้งไว้นะคะ ก็ใช้ครีมมะขามนะคะ ตักขึ้นมาแล้วก็พอกให้ทั่วบริเวณขา เน้นบริเวณเข่านะคะ ถ้าเป็นแขนเนี่ยก็จะเป็นข้อศอก เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ด้านแล้วก็ อ่า อาจจะมีความหนากว่าส่วนอื่นนะคะ ก็จะช่วยลดอาการด้านแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยนิ่มลง ขัดขัดพอกๆไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่า พอเราขัดจนพอใจแล้วเนี่ย พอกทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดตามปกติเลยก็เมื่อเราล้างน้ำออกมานะคะ จะสังเกตได้เลยว่าผิวเราอะสดใสขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้ขาววิ้งทันตานะคะ เพราะถ้าอย่างนั้นมันก็จะดูน่ากลัวเกินไปเนาะ ส่วนนี้นะคะเป็นภาพที่หลังจากซับน้ำจนแห้งแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ลองมาถ่ายเปรียบเทียบดู ก็แสงอาจจะสว่างจ้าไปนิดนึงนะคะ แต่ก็พอสังเกตได้ว่าขาที่เมย์ขัดข้างเมื่อกี้นะคะ ก็คือข้างขวา ในที่นี้ก็จะเป็นข้างซ้ายมือของจอภาพที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าขาข้างที่ขัดเนี่ยดูใสกว่า เข่าดู อ่า ไม่ดำเหมือนอีกข้างนึงนะคะ
ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกๆคนน่ะรู้จักครีมมะขามมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีหลายคำถามมาใน Fanpage มากๆเลยว่ามันตัวนี้แห้งไหม กระจายตัวดีไหมขัดแล้วแสบไหมแพ้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการแสบการแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลนะนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะแพ้จะผิวไม่เหมือนกัน แต่ในเรื่องของเนื้อครีมอะวันนี้ก็น่าจะได้ได้เห็นได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว พูดก็เยอะมากเลย โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ